สวัสดีค่ะ วันนี้แตนกรรณิกาพาเลาะจะพาเพื่อนๆมา มาดูมาชมนะคะ การก่อสร้างทางยกระดับนะคะ ถนนพระรามสองค่ะ หรือว่า มอเตอร์เวย์นะคะ ตอนนี้ก็ ดูดูแล้วก็ สร้างเสร็จไปเยอะมากแล้วนะคะ ประมาณสัก เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ทางทางฝั่งนี้นะคะ หน้าซอยวัดพุทธบูชานะคะ ถนนพระรามสองเนาะ นี่ก็แตนก็เดินมาดูนะคะว่า เป็นยังไงเนาะ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คนต่างจังหวัดเนาะ พอมาเห็นอย่างนี้ก็โอ้โหนะ คือแบบว่า ยิ่งใหญ่มาก ดูเสาดูอะไรโอ้โหเนาะ ที่แตนทราบมานี่แบบสร้างมานานมากนะคะทุกคนที่ถนนพระรามสองเนี่ย คือมีการก่อสร้างตลอดเลย โอ้ประมาณหลายสิบปีนะคะ หลายสิบปีแล้วเนาะ สี่สิบห้าสิบปีได้นะคะทุกคน ใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มาก ไม่รู้ถนนกี่เลนเนี่ย ก็ถ้าสร้างเสร็จก็จะช่วยในการจราจรนะคะ การจราจรก็จะคล่องตัว ตอนนี้ที่แตนมานี่ก็ เป็นวันพุธนะคะ เกือบจะเที่ยงแล้วนะ เกือบจะเที่ยง รถก็ยังเยอะ การก่อสร้างก็ ก็ยังมีอยู่นะคะ นี่สะพานลอย ดูคานข้างบน โห ด้านหน้านี้ก็จะเป็นทางด่วนนะคะ ขึ้นทางด่วน ขวามือนะคะ ขึ้นไปตรงนู้นขวามือจะมีทางด่วนดาวคะนองนะคะ ลงไปนี้ก็ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นบางปะแก้วดาวคะนองนะคะ แล้วขวานี่ก็จะเป็นทางไปพระประแดงนะคะ รถเยอะนะ รถเยอะ ไม่ได้ขึ้นมา สะพานลอยนี้นานมากแล้วนะทุกคน วันนี้ก็อยากจะขึ้นมาดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เห็นไกลๆแบบว่ายิ่งใหญ่มาก เราเลยอยากจะมาเห็นใกล้ๆเนาะ ก็เลยขึ้นมาบนสะพานลอยเนี่ยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูว่า เป็นยังไง ถ้าชอบคลิปนี้แตนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แตนด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ